มานั่งกันดีกว่า
ง่วงอ่ะ นะ
พ่อดูรถแท็กซี่ วัดอะไรอ่ะ
พระแก้ว
วัดอะไรนะ
พระแก้วมรกต
พ่อเขาเรียนจบเขาขายมากกว่า
อืม รักเมืองไทยอ่ะ เอาชอบอันไหน
ใช่นี้
อ่ะอันนี้ก็นี้
เออ เออ
อันนี้ได้อะไรบ้าง อันนี้ดึงข้างหลังออกเลยเนาะ
แกะไง
อ่ะ มี180ตัวเหมือนกันเหรอคะ168
อุ้ย
นี่168
อุ้ยแกะเลย
อุ้ยมีกระต่ายด้วยแล้วไปยังไงต่อจำไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้
ก็ไปเล่นเล่นเองไปฝึกเล่นเองไป
ที่ เอ้ยมีไก่ด้วย
ไก่
เอ้ยมีหมีแพนด้าด้วย
นี่นะคะเราจะดึงกันเลยนะ1 2 3
แม่เลี้ยงอะไรดี พ่อไม่เลี้ยงตัวหนึ่งอ่ะจะได้เล่นด้วยกัน
อุ้ยอยากได้กระต่ายอ่ะ
เอาไหม
เอาให้พ่อเล่น
เออ
จะได้เป็นเพื่อนกันให้พี่เตอร์ด้วยไหม
ไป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 
เอาพ่ออีกตัวหนึ่งอ่ะ
มีสมุดด้วยนะ อยากให้พ่อเลี้ยงด้วยอ่ะ แม่เลี้ยงอะไรอ่ะ
เลี้ยงไก่นี่ไก่กินอาหารแล้วนี่แม่ของแม่กินอาหาร
นมนมนม หากระต่ายไม่เจอเมื่อกี้เจอแล้วเราเลื่อนผ่านไป
มีขนมเค้กด้วย
วิ่งเอากระต่ายใช่ไหม
เอ้า ออกไปแล้วอ่ะพ่อ